มาดมาฐาน มาฐาน มาฐานเลย มาฐานนี่เลย
ป้า
มาฐาน
เราเราอยากอายแล้ว
ขอเสียงแบบพอได้ไหม
ฟังเขาลวกจี
อยากอายบ่อยากอายคนมามื้อนี้
เสื้อไผ่ดิเมื่อไหร่เสื้อไผ่อยู่นี่
อันจะว่าชีวิตเจ้าดีดีๆแม่ตื่นขึ้นมาคือแบบเขาเอิ้นมาตื่นขึ้นมาพอเงินพอทองเลย
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาพร้อมกับเสียงแหบเลยแม่
น้องแนนมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มือนั้นเราว่าให้เฮาว่ามีแต่บีบาทเราได้มาไลแล้วอ่ะ
ไอบอลไอบอล
ครับ
เออ
แน่อ่านข่าวหัวหน้าอยู่
บัดนี้เราได้
ไอ้
ย่างไก่จังไหนจังมึงไปรับมาเลยแต่ย่างไก่หนาเพิ่นเนาะไปก็เลยว่าเอามาจ้างบ่อยากอายหัวหน้าเนี่ย
ไอ้ ไอ้ แต่หาลอยได้ไปเอา แต่หาลอยได้ไปเอา
ฮอดแม่น้ำเนาะบ่อยากอายฮอดข่อย
ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงแหบครับ
แต่ละมือของพระเอกเจมส์บอลกิจวัตรเราก็คือนอน
ขอบคุณครับ
เบิดคืนไปเลย
นอนเถ่ามาไล
นอนแล้วแล้วแล้วก็แล้วก็ตื่นมาออกมาไล่แล้วเราก็เตยล่าสำนัน
ครับ
โอ
ที่เล่าแม่นบ่
้ย
แม่ แล้ววันนี้สมออกเบิดขึ้นเดี๋ยวไปไหนเอา ต้องขอบ
ได้สาวบาทแม่
ขอบคุณแม่ตุ๊กกับแม่ลาค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงท่องเสียงไหลอยู่สั่น
ขนาดเสียงห้องนี่นี่น้องแนน
คนเอามาให้จ้างกันนะ
ขนาดเสียงเสียงแสบกับซ้ำดีว่า
จ้างมาโอ้ยบักหลาดเขาลองต่อเสียง
โอ้ยพี่น้องเมืองเป็นตะสอน
อันนี้กำลังใจจากแม่ไม่ไม่ออกนามครับ
โอ้ย
อันนี้แม่โอนมาซื้อก็บอกดีกว่า
อุ้ยแม่แม่เขียนใส่ใบนี่ว่าให้น้องแนน
ให้น้องแนนด้วยบอก
อันนี้ให้น้องเหลิ
น้องเหลิม
ม นี่ของแม่ อันนี้ให้แม่เล็ก
อันนี้เนน
อันนี้ให้พระเอก
ออน
บอลสิทธิชัย
อัน อันนี้แบ่งราชันพร้อม
เออ มีซื้อแบงค์ละชั้นพอ
เออ
ค่อยระบุไว้อะนะ
แว่นตัวนี้
ขอบคุณนี่แม่หลายๆ
อีกผู้หนึ่ง
โอ
อีกผู้หนึ่งบ่อยากอายพูด
้ดีใจนะไม่ดี
อันนี้อันนี้ของบ้านฮาครับ
คิดว่าจังไหนก่อน
สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณ
พวงนี้ราคากี่แสน
บ่ฮอดครับ
ห้าหมื่นบาท
ชิ
ครับมือนี่
น่าจะหาหมื่นบ่ฮอดแสนดอก
ต้องไปเอามาไล่แล้วย่างไก่นะหัวหน้า
พี่น้องครับไปซื้อไผ่แบ่งราชันกับฟาวฟาวๆเด้อ
หัวหน้าก็ยัง
เจ้าของใต้รูปให้เขาแน่
พี่น้องเด้อ
เป็นสีเขียวเนี่ยแต่ข้างล่างเพีย
อ่า
สีแดงด้วยกันมาข้างล่าง
เท้าเมิบเลย
แม่แม่อยู่ในมือนี่แม่จอดเจียงเลยกัน
ครับ
ขอบคุณพี่เจมส์บอลเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวต้นขามวันนี้นะ
ขอบคุณครับ